สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมไทยกันนะคะ นั่นก็คือถั่วกวนนั่นเองค่ะ ถั่วกวนนะคะ เราก็ใช้ถั่วเหลืองเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ เอามาแช่น้ำ จริงๆเราสามารถแช่แบบข้ามคืนได้เลยนะ แต่ว่าครั้งนี้เราแช่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ แช่น้ำไว้เลย ปริมาณที่ใช้ประมาณ 400-500 กรัมนะคะ ก็แช่น้ำทิ้งไว้เลยค่ะ จากนั้นนำถั่วแล้วก็กะทินะคะไปต้ม อันนี้เราจะต้มให้เขาเข้ากันนะคะ จากนั้นไปปั่นให้ละเอียด หลังจากปั่นให้ละเอียดปุ๊บ เราจะทำการกวนค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ ก็พอหลังจากปั่นเสร็จนะคะ เราก็เอามากวน เราจะเติมกะทิ 1 กล่องนะคะ 250 ml ค่ะ เราก็กวนไปเลยนะคะ เขาก็ค่อนข้างจะเนื้อหนึบขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีความหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็กวนไปนะคะ เนื้อเขาก็จะหนึบขึ้นนะคะ แบบนี้เลย ก็แนะนำใช้กระทะที่ไม่ติดกระทะนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็ค่อนข้างแบบน่ากินมากนะคะ ตอนนี้เป็นก้อนเลย จากนั้นนะคะ พักให้เย็น แล้วเราก็จัดใส่พิมพ์ตามใจชอบเลย พิมพ์ตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ใช้เป็นช่องใส่น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าจะได้หยิบกินง่ายๆนะคะ เพราะว่าพิมพ์มันเหลือ <laughs> ไม่เยอะแล้วก็เลยแบบหาอะไรใส่ดี อันนี้ก็เป็นการดัดแปลงนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็อยากได้ตามลวดลายของมันนะคะ ก็อยากจะแบบเป็นหน้าหมีหน้าตุ๊กตาต่างๆนะคะ แล้วก็พิมพ์ตามรูปต่างๆได้เลยนะคะ มีแบบไหนเราก็มาปั้น หรือเราจะปั้นด้วยมือเป็นก้อนกลมๆ ก้อนหัวใจอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสามารถปั้นได้หมดเลย จากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาเซตตัวสักพักนะคะ แช่เย็นก็ได้นะ หรือเอามาทานได้เลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ วัตถุดิบมีแค่ 3 อย่างค่ะ ถั่วกะทิแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ แค่นี้เอง พร้อมหม่ำได้แล้วค่ะ